กันตอนนี้ได้ยินเสียงรถแล้วครับช้างตื่นแล้วครับ
ขับมอเตอร์ไซค์ให้ด้วย
เดินไปทางนู้นแล้วครับ ตอนนี้ถ่ายตูดนะครับ ถ่ายตูดช้างครับสองตัวครับแม่ลูกครับเดินไปแล้วหากินหญ้าคาไปเรื่อยก็ เดินมุ่งหน้าไปครับ สนุกสนานครับ กินใจเย็นตึ๊บครับ อร่อยครับกินอร่อยกินหญ้าคาหวานด้วยครับ อุทยานชาติเขาใหญ่ครับ หันมาแล้วครับตัวแม่ลูกครับ มัวแล้วครับกล้องมัวแล้วครับ